สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บี วาย ดี ซี ไฟว์ ลีกสอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ครับ เป็นเกมที่สนามศรีนครลำดวนศรีสะเกษยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของมหาสารคาม เอสบีที เอฟซี นะครับ โดยวันนี้มีคุณจุศักดิ์วงทองดีและผมสุภเลิกษ์ศรีทองเขียวรับหน้าที่เป็นทีมงานผู้บรรยายครับ
ก็เป็นสองทีมที่อันดับถือว่าค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าแบบเรียลไทม์ตอนนี้ศรีสะเกษพวกเขาอยู่ในอันดับห้านะครับกำลังดีเลยครับชนะมาถึงสามเกมแล้วก็เสมอสองแพ้ไปสองนะครับมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนด้วยกัน ขณะที่มหาสารคามนะครับไม่ชนะมาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับ
เป็นฝั่งของทีม เจ้าบ้านครับศรีสะเกษได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ ส่วนฝั่งของมหาสารคามจะบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีครีมนะครับเปิดมานี่ก็ใช้บอลโด่งบอลไดเรกเลยนะครับ ทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษบอลเลยไปหมดครับต้องเคลียร์ทิ้งจังหวะเดียวเลยนพนนท์ พาบอลมาเองสุดท้ายโดนเสียบครับเล่นที่บอลครับณัฐพล บอลออกมาที่พื้นที่ว่างอัตซาเลอันโดอาร์ตซัมเซาครับโอ้โหยิงบทไปเยอะครับบอลข้ามือของประสิทธิ์พดุงโชค ที่ว่างเอาบอลลงสวยด้วย พาแตะดีเข้ามาผ่านไปหนึ่งดาวชิดชนกแต่ว่าบอลเลยแล้วก็ได้ยิงครับ บอลไปเข้ามือประสิทธิ์พดุงโชคครับได้ทักทายครับลูกยิงของณัฐพลเปี่ยมพาย
ทิศทางถือว่าเข้ากรอบครับลูกยิงของณัฐพล ก็เป็น ระยะทำการของเจ้าตัวครับแม่แต่น้ำหนักมันเบาไป
นพนนท์นพนนท์บังแต่ว่าโดนดักไว้ได้ พาบอลมา ลำเลียงขึ้นมาเรื่อยๆครับ หยอดออกไปพื้นที่ว่างข้างหน้าจับบอลยาวแต่ว่าเสียบอลไปให้กับดานิโลจะพาหนีแต่ว่าแม่ไปเข้าเหลี่ยมบอลของผู้เล่นศรีสะเกษจังหวะสองยังเก็บได้ให้มาหน้ากรอบเขตโทษเลือกยิงไกลโอ้โหแต่ว่าบอลข้ามคานครับลูกยิงของธีรครอสุรินเข้าซ้ายข้างถนัดด้วยดานิโลมงต่อจะให้อัสซัมเซา เสียบอลไปที่ปานสิริปานสิริหาเพื่อนหยอดมาที่เฟลิเป้เวโลโซได้หลุดเดียวเวโลโซจับบอลยาวแล้วก็ได้ยิงโอ้โหแต่ว่าบอลเข้าข้างตะข่ายครับแม่
เวโรโซเนี่ยครับมีธงขึ้นมาแล้วนะครับ ยืนหาตำแหน่งครับ ขยับเข้ามาทางฝั่งซ้ายหน่อยครับแล้วก็ออกตัวเร็วไปหน่อย
โดนแซะครับกิติพงศ์ผู้สินไปว่าอะไรครับปล่อยไปลูกได้เปรียบได้โต้กลับมาแล้ว ข้างหน้ามีเพื่อนวิ่งทำทางจ่ายทะลุช่องมาให้ยศศักดิ์แม่เกี่ยวบอลไม่ติดครับแรงเกินไป ไพโรจน์ออกมาเคลียร์บอลออกข้างไปเลยครับแต่ก็มีเสียงนกหวีดแล้วก็ธงล้ำหน้าขึ้นมาแล้วครับ
แต่ต้องชมครับการให้นี่ นิดเดียวเท่านั้นครับไม่งั้นนี่ จะพอดีเลยครับ
ข้างหน้ามีขยับจ่ายสั้นโดนกระแทกจากด้านหลังผู้สินไม่ว่าอะไรครับปล่อยเป็นบอลได้เปรียบจ่ายทะลุมาให้เลโดอาซัมเซาเลอันโดอาซัมเซาได้ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมหาสารคามขึ้นนำไปแล้วครับจากอัสซาเลโดอาร์ซัมเซา
โอ้นาทีที่ยี่สิบเจ็ดครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นจอมเก๋าครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของมหาสารคามครับในการเก็บสามคะแนนในวันนี้ นี่ครับบอลจากกลางสนามที่ตัดได้ครับแล้วบอลจ่ายทะลุให้กับทางอาซ่าครับยิงเข้าไปเลย เรียกว่าไม่ได้มีโอกาสได้ล้มตัวเซฟเลยครับประสิทธิ์ โอ้โห มีสองผู้เล่นของศรีสะเกษครับนอนกองกันอยู่ตรงกลางสนามครับก่อนที่จะมาเสียประตูในจังหวะนี้
ต้องชมคนจ่ายด้วยนะครับชิชนกแทงเนี่ยทะลุเลยครับแล้วก็อัตซ่าโอ้โหปล่อยบอล ไหลเข้าขวาครับแล้วยิงหกหักข้อเลยครับโอ้โหประสิทธิ์ดีได้แต่มองด้วยสายตาครับคมกริบครับ อายุไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวผู้สิทธิ์เดียเช็ค วี อาร์ ครับแล้วก็รอสัญญาณจากห้อง วี อาร์
จังหวะที่ดานิโลโลเปสชนกับผู้เล่นของศรีสะเกษในจังหวะแรก และบอลมันก็ล้นมาถึงอีกหนึ่งจังหวะครับ ในการแย่งบอลกันครับของธินกรอสุรินทร์กับเวโรโซ
ไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้ยถือว่าเสียดายจริงๆครับมีจังหวะฟาวล์เกิดขึ้นก่อนนะครับ แอสซ่าครับโดนลิฟประตูคืนไป
สิบเอ็ดคนของมหาสารคามเนี่ยอยู่ในแดนหมดแล้วครับแพ็กเกมรับแน่นเลย ให้มาตรงกลาง มีเวลาครับหยอดมาข้างหน้าตระกูลกิจยังดักไว้ได้เอาจังหวะนี้ไปทำฟาวล์ครับอีจองชอนเข้าช้าครับได้ลูกฟรีคิกครับสำหรับทางศรีสะเกษ
กิติพงษ์นอนดิ้นเลยครับจังหวะที่ไป แย่งบอลกับทางอีจองชอน เนี่ยแหละครับ ถือว่า เข้าหนักเลยครับ ก็ โถมเข้ามาทั้งตัวครับอีจองชอน
ซอยเท้าครับ วิ่งมาปั่นโค้งแล้วก็โอ้โหบอลชนเสาแล้วก็ได้ซ้ำเรียบร้อยครับเอาแล้วครับ ได้หรือเปล่าแต่ขอเฮก่อนแล้วครับกิติพงษ์วงมาครับเดี๋ยวเช็ค วี อาร์ อีกครั้งครับ
เป็นจังหวะซ้ำครับจากฟรีคิกที่ไปชนคานครับกระดอนออกมาเข้าทางของเจ้าตัว ที่ยืนอยู่ในตำแหน่งถือว่าพอดีเลยครับ เหตุการณ์กับตาลปัตรครับเนี่ยครับ ระยะถือว่าค่อนข้างไกลครับ แต่จังหวะซ้ำของกิติพงศ์เนี่ยก็เด็ดขาดจริงๆโอ้โหสามเหลี่ยมพอดี เป๊ะเลยนะครับ อู้และบอลเจ้ากรรมเนี่ยมันหล่นมาเข้าเท้าของทางกิติพงศ์พอดีเหมือนกันครับกดเรียดครับผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปเลย
เหมือนมีแม่เหล็กครับยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับแล้วแกยิงดีด้วยครับพงศักดิ์ โอ้โหสามเหลี่ยมครับ แล้วก็ไพโรจน์เนี่ยเสียจังหวะไปแล้วครับ กดการยิงทีมเก่าด้วยครับกิติพงษ์วงมาครับ ใกล้ๆมีเพื่อนแต่ ยังครองบอลได้ครับมาที่ธินกรโอ้แล้วก็โดนเหนียวล้มครับแม่
โดนเข้าจากด้านหลังครับแล้วก็เหมือนจะแหม่ข้อเท้าบิดด้วย นี่ครับ เท้าขวาของเขา
ต้องระวังนะครับพื้นสนามนี่มัน อาจจะแฉะเวลาเบรกหรือจังหวะที่มันเข้าบอลเนี่ย บางทีมันเบรกไม่ทันนะครับรับใบเหลืองไปครับภัทรพงศ์ ทุ่มแรงมาตรงกลางประตูบอลตกพื้นเลยไปหมดแต่ว่านพนนท์ครับแม่ยังนิ่งครับมงคืนไปให้กับทางไพโรจน์ หลอกจะเปิดไม่เปิดครับคืนมา ชินกรปาดเรียดมายังติดครับ สาดโดงมาเลย บอล
อืม
เข้าชาครับจังหวะนี้ธินกรอสุรินทร์ครับไม่เห็นข้างหลังครับ
แล้วไปเตะอันตรายด้วยครับเตะสูงครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองเลยครับแต่ธินกรก็ไม่เห็นด้วยนะครับ นี่แหละครับอืม
เป็นวงศกรนะครับที่เพิ่งลงมาครับเต็มคาราเบลเลยครับจังหวะนี้ เจ้าตัวก็ไม่ได้เห็นนะครับใครพุ่งมาจากด้านหลังครับ เจ้าตัวก็บอกว่าน่าจะได้ใบเหลืองซะหน่อยนะครับดีจนชออ้าวเปิดมาจังหวะนี้ลวินโบอ่อง แต่ว่ามีตัวซ้อนครับเป็นธีรพักษ์ มาเคลียร์บอลออกข้างนะครับผู้สินเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรกครับศรีสะเกษยูไนเต็ดครับนำมหาสารคาม เอสบีที เอฟซี อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เคยร่วมงานกับโค้ชโอ่งนะครับสำหรับประสิทธิ์พดุงโชค
โอ้ยไปเตะจังหวะดีฝาครับนุกุลกิจไปเตะที่บริเวณน่องของฟิลิเป้เวโรโซครับ
นี่ครับจังหวะเคลียร์บอลของนุกูลกิจ
ไม่ได้มองที่ ด้านหลังเลยครับว่ามีใครมาหรือเปล่าครับหวดไปตามจังหวะครับ
อันนี้คือไม่ได้เจตนานะครับนุกูลกิจ เจ้าตัวต้องการที่จะเคลียร์บอลแต่ว่าขาของเวโรโซนั้นโผล่มาพอดี
ดู บอล โด่งมา ฟิลิเป้เวโรโซครับเอามงมาที่ยศศักดิ์ยศศักดิ์ใช้ความเร็วโอ้ยโดนเกี่ยวผู้สินให้ฟาวครับนุกูลกิจต้องเบรกเกมไว้ก่อนเลยครับ โอ้จังหวะติดเครื่องของยศศักดิ์ชาวนะกำลังจะเข้าไปในกรอบเขตโทษเลย
นะครับไปเร็วจริงๆครับ ด้วยสไตล์ของยศศักดิ์เลยครับว่าถ้าติดเครื่องนี่จะหายเลย
ยังดีที่ไม่ใช่ตัวสุดท้ายครับ ยังมีตัวรองอย่างอีจองชอนอยู่ แต่ก็รับใบเหลืองไปแล้วครับ เล่นยากเลยครับคู่เซนเตอร์ฮาฟของมหาสารคามครับ เดี๋ยวก็ยังรอดอยู่จนถึงซีซั่นนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ทีมเยือนเนี่ยสถานการณ์ชัก ชักจะร้อนวูบว่าเหมือนกันแหละครับเพราะว่าอยู่ในโซนท้ายตารางครับ อาทีมเยือนนะครับขออภัยฝั่งของมหาสารคามเอาจ่ายแล้วก็ไปดึงจังหวะนี้ผู้สินยังไงครับ นพดลบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ผู้สินเป่าให้ฟาวไปแล้ว พร้อมกับล้วง ใบเหลืองครับนพดลโอ้โหนี่ต้อง ระวังให้ดีครับความเร็วของฟิลิเป้เวโรโซ
ดีนะครับว่าไม่ใช่ตัวสุดท้ายและมีเพื่อนประคองอยู่ ไม่อย่างนั้นเป็นแดงแน่ๆครับ โอ้และเป็นจังหวะหลุดนะครับของทางเวโรโซ นี่ครับให้บอลไม่ดีครับ แต่เจ้าตัวก็ไม่เห็นด้วยกับผู้ตัดสินนะครับในจังหวะนี้ก็ มองว่าแทบจะไม่ได้ดึงเลยครับ แต่ว่าแขนอาจจะไปสัมผัสโดนตัวของเวโรโซ แล้วก็ดูว่าอาจจะล้มง่ายไปสักหน่อยนะครับ
เสียบอลไปแล้วประสิทธิชัยบอลลั่นมา ฝากมาตรงนี้ แต่เติมมาเดวิสันพาแตะดีจับยาวไหลมาที่เลโดอาซัมเซาเลโดอาซัมเซาเข้าซ้ายแล้วก็ยิงโอ้โหบอลชนคานครับ
นี่ครับจังหวะการให้มาของเดวิสันหลุดมาถึงอัสซัมเซาครับโอ้โหกดแบบเต็มเหนียวครับ คือบอลมันผ่านมือผู้รักษาประตูไปแล้วครับแต่ว่าโดนคานนะครับปฏิเสธ อย่างที่ทราบกันดีครับถ้ามีเสาหรือคานมาช่วย
สอง key man ในแนวรุกอย่างซิเวตลองจิวแล้วก็ดูจีวานไปด้วยนะครับอาจูดีวานนะครับขออภัย เพราะวันนี้ใช้ทางฟิลิเป้เวโรโซแค่คนเดียวนะครับ เอามาที่จักริดจักริดจ่ายเข้ามาแล้วก็จับบอลยาวเกินไปครับเลโดอาซัมเซาพยายามจะฟ้องว่าโดนผลักโอ้โหไม่ยิงจังหวะแรกครับ
ยิงไม่ทันครับบอลมันผ่านมา สัมผัสหน้าขานี่ครับ นี่ครับดูครับเปิดจัดมาของทางจักริดมันทะลุมาหมดเลยแล้วโอ้โหเนี่ยครับ ดูจากมุมนี้แล้วเนี่ยเหมือนจะจับบอลแรกไม่ดีด้วยแหละครับอัสซ่า
ต้องชมคนเปิดด้วยครับ
เนี่ยครับลั่นไปหน่อย
ถ้าจริงจังหวะแรกนี้ก็อาจจะได้ลุ้นมากกว่านี้นะครับ
นี่คือ
แต่ว่าต้องเช็คจุดโทษเลยครับเพราะว่ามีจังหวะ มีปะทะกันแล้วก็มันจะโดน หนักๆโดนเต็มๆหรือว่าโดนเฉือนๆยังไงก็ต้องเช็คให้ชัวร์เลยครับสำหรับทาง วี เอ อาร์ ครับ ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวทุกวินาทีครับสำหรับฟุตบอลไทย
และไทยลีกสองปีนี้เนี่ยยิงช่วงนาทีบาปเยอะจริงๆครับโอ้โห หลังจากจบนัดนี้เนี่ยก็จะพักเบรกครับในช่วงฟีฟ่าเดย์ครับเป็นโปรแกรมทีมชาตินะครับ
ผ่ามาเองอีจองชอนบอลยาวครับเป้าหมายข้างหน้าแม่นหรือเปล่าเลยดูอาซัมเซาแปะมาเดวิสันเดวิสันยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับสำหรับบาสารคามแต่มีธงขึ้นมาไม่เป็นไรครับเทไปก่อนเดี๋ยวเช็ค วี เอ อาร์ อีกที
โอ้โหเดวิสันบอกไม่เห็นด้วยกับผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับที่ยกธงขึ้นมาในจังหวะที่เจ้าตัวนั้นยิงเข้าไปแล้ว บอลยาวนะครับจากอีจองชอนครับให้มา โอ้เร็วนี้ก็ตัดสินใจยาก <laughs> ตัดสินยากเหมือนกันครับแล้วก็เป็นทางอัสซ่าครับ จ่ายให้กับเดวิสันหลุดเข้าไปยิง โอ้โหต้องลุ้นครับต้องลุ้น โอ้โหไม่ได้
โอ้โห ลำหน้าครับจังหวะนี้
โอ้ยโล่งเลยครับแฟนๆของศรีสะเกษนี่ครับตีเส้นให้เห็นแล้วนะครับ ว่าอาซัมเซาเนี่ยล้ำหน้าไปก่อนนะครับ
เดวิสันเนี่ยไม่ล้ำครับตัวเขาเนี่ยไม่ล้ำครับ แต่ว่า
ก็ก็จริงครับ
แต่ว่าคน assist นี่คือโอ้แต่ว่านี่ เหมือนจะล้ำสองเลยครับเนี่ย ข้างหน้าไม่มีใครครับโดนมงนุนกลับมาแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมหาสารคาม เอสบีที เอฟซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูจากกิติพงษ์วงมาครับคนนี้ครับยิงประตูชัยให้กับศรีสะเกษตั้งแต่นาทีที่สามสิบหกเลยครับเก็บสามแต้มในบ้านสำคัญ ไว้ได้ครับวันนี้
ก็ตามเป้าหมายครับเก็บสามแต้มสำหรับทางศรีสะเกษครับส่วนมหาสารคามก็ต้องควานหาชัยชนะต่อไปนะครับวันนี้ เวลาถ่ายทอดสดครับของศึกฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซี ไฟว์ ลีกสองหมดลงแล้วนะครับ คุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีและผมสุภเลิกศรีทองเขียวต้องลาทุกท่านไปก่อนวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ